บนดินแดนขุนเขาที่เคยมีแต่ความแห้งแล้งในอดีต วันนี้ได้แปลเปลี่ยนเป็นความชุ่มชื้น ภายใต้การพัฒนาคุณภาพชีวิต ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โดยมีสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริภูพยัคฆ์เป็นศูนย์กลางของความร่วมมือค่ะ
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นับว่าเป็นปีแห่งความหวัง บนดินแดนแห่งขุนเขาที่สลับซับซ้อน ของอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้มีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริภูพยัคฆ์ขึ้น ที่บ้านน้ำรีพัฒนา หมู่ที่ สิบสอง เพื่อฟื้นฟูรักษาป่าต้นน้ำลำธารให้เป็นแหล่งจ้างงาน แหล่งอาหารอนุดมสมบูรณ์ และถ่ายทอดความรู้ด้านเกษตรกรรมอย่างถูกวิธีให้แก่ราษฎร
บริเวณนี้ก็อยู่ในโครงการ สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงภูพยัคฆ์นะครับตามพระราชดำริภูพยัคฆ์ซึ่งก็เป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำชั้น หนึ่ง เอ นะครับก็เป็นพื้นที่ป่าที่มีความสำคัญ เนื่องจากว่า ลำห้วยตรงนี้ชื่อว่าห้วยน้ำลีนะครับเป็นห้วยที่ ให้น้ำกับลุ่มน้ำน่านตอนบนเนี่ยมากที่สุด
โครงการได้ดำเนินอย่างต่อเนื่องมานานกว่า สิบ ปี จนปัจจุบัน ส่งผลให้สามารถรักษาป่าต้นน้ำลำธารและสร้างให้ราษฎรมีชีวิตที่ดีขึ้น พร้อมกับการเรียนรู้ ที่จะอยู่กับป่า และประโยชน์สุขที่เพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืน
ผืนป่า ต้นน้ำของบริเวณภูพยัคฆ์เนี่ยนะฮะหรือว่าเป็นป่าต้นน้ำของบ้านน้ำลีเนี่ยก็เป็นป่าที่ กลับคืนความอุดมสมบูรณ์กลับมาแล้ว จากการร่วมมือของหลายๆฝ่ายรวมทั้งชาวบ้านที่อยู่บริเวณนี้ก็เห็นความสำคัญของป่าต้นน้ำบริเวณนี้แล้วนะครับในการที่จะทำให้มันยั่งยืนเนี่ย เราเราอาจจะต้องมีโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงซึ่งเป็น กลไกหลักสำคัญนะครับที่จะดึงให้ทุกส่วนราชการเข้ามาร่วมมือกันรวมทั้งดึงให้ราษฎรที่อยู่ในบริเวณ บริเวณนี้เห็นความสำคัญของป่านะครับทีนี้ ขั้นตอนในการที่จะพัฒนาให้เกิดความยั่งยืนก็ในเรื่องของการที่ราษฎรมีข้าว บริโภคตลอดปีซึ่งตรงนี้ทางภูพยัคฆ์เนี่ยก็ไปได้ค่อนข้างดีมากเลย
โดยที่ล้วนไม้ รักสมัครคี
สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงแห่งนี้แต่ละวันราษฎรในบริเวณบ้านน้ำรีพัฒนาและหมู่บ้านใกล้เคียงจะเข้ามาทำงานเกษตรกรรมต่างๆในสถานีเรียนรู้จากการทำงานด้วยตนเองเช่นการปลูกพืชผักปลอดสารพิษ พืชเมืองหนาวชนิดต่างๆนอกจากนั้นพวกเขายังได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการด้านการตลาดด้วยการแปรรูปผลิตภัณฑ์ออกขายในรูปแบบต่างๆอีกด้วย
โดยหลักแล้วเราจะ เน้นรับซื้อของราษฎรแล้วก็ในส่วนของสถานีเราจะทำการปรับปรุง ผลผลิตนะครับ
เพื่อเป็นตัวอย่างให้เขา
เป็นตัวอย่างให้กับราษฎรนะครับในในกรณีที่เราผลิตไม่ทันเราก็จะมา ฟรีซไว้ในถังถังเย็นตรงนี้นะครับ เพื่อรอการแปรรูปนะครับ ตัวนี้เพื่อรอการแปรรูปนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็จะมาทำเป็นน้ำน้ำเข้มข้นเพื่อรอการแปรรูปเป็นน้ำพร้อมดื่มนะครับ เป็นพระราชทานชื่อสถานีเราก็นำชื่อพระราชทานมาใช้เป็นสินค้า ในนามของภูพยัคฆ์ครับ
ทางของภูพยัคฆ์ก็จะเป็นเรื่องของการ ส่งเสริม พืชที่ทำรายได้ให้กับราษฎรหลังนา มันเป็นพืชหลังนาต่างๆนะฮะมีกาแฟที่นี่เด่นก็จะมีเรื่องของกาแฟ แล้วก็เรื่องของ หม่อน หม่อน ได้ นะฮะกาแฟเราก็มีร้านกาแฟภูพยัคฆ์
เมื่อป่าฟื้นคืนกลับมาเป็นต้นทุนในการประกอบอาชีพให้กับผู้คนในชุมชนแล้ว การวางแนวทางในการปลูกป่าเพิ่มยังถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจของการร่วมการฟื้นฟูป่าต้นน้ำแห่งนี้
ส่วนนี้จะเป็นไม้เบิกนำในพื้นที่ตรงนี้นะซึ่งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเขาก็จะออกไปเอง อาจจะมีไม้ประจำถิ่นก็คือสกอก็จะเริ่มทดแทนเข้ามานะฮะซึ่งถือว่าเป็นไม้ที่ปลูกได้ง่ายและโตเร็วนะครับซึ่งเหมาะสมที่จะปลูกในพื้นที่ที่มีการแผ้วถางหรือรกร้าง
ค่ะ
เขาจะเป็นตัวช่วยพยุงดินแล้วก็ อุ้มน้ำแล้วก็ทำระบบนิเวศให้กลับคืนสู่ได้เร็วขึ้นที่ตรงนี้ไผ่สังนวลจะขึ้นได้ดีมากนะครับโตเร็วแล้วก็มีลำต้นที่สามารถใช้ประโยชน์เป็นก่อสร้าง
ผลสัมฤทธิ์จากพระมหากรุณาธิคุณในการช่วยฟื้นฟูรักษาป่าต้นน้ำน่านได้กลับคืนส่งผลให้ชีวิตผู้คนเกิดความสุขและรอยยิ้มอีกครั้งหนึ่ง
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
จึงกล่าวได้ว่าสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริภูพยัคฆ์แห่งนี้นะคะเป็นดังห้องเรียนธรรมชาติที่ประชาชนทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้และนำตัวอย่างความสำเร็จไปขยายผลต่อยอดในการประกอบอาชีพสร้างความมั่นคงให้กับตนเองสังคมและประเทศชาติต่อไปสวัสดีค่ะ